Morning, my teacher, thank you.
<laughs> อ่ะ my teacher thank you teacher ชื่ออะไรบ้าง teacher
Thank you very much.
Very much.
<laughs>
คุณครูประจำชั้นชื่ออะไร
ครูเอกับคุณมิ่งกับคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อชื่ออะไร
คุณมาเสื้ออ้วน
คุณพ่อชื่ออ้วน คุณแม่ชื่ออะไร
คุณมาเจ็บ
แม่เดียวคุณพี่อะไร
คุณพี่น้องไอ
ไม่ใช่คุณพี่น้องไอสิ คุณพี่อะไร
คุณพี่แม่
โอ้ไม่ใช่คุณพี่แม่
คุณพี่อม
เออ ถูกต้อง <laughs> แล้วไปโรงเรียนอุ๊ยไปโรงเรียนคุณครูพาทำอะไร
คุณพูดทำซื้อไปโรงเรียน
แล้วคุณครูสอนร้องเพลงไหม
สอนได้
ไหนร้องยกตัวอย่างสักเพลงสิ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
เอ๊แล้วเพลงแปรงฟันคุณครูพาร้องไหม
ลงมาลงมาลอง
เหรอแล้วมีเพลงอะไรอีกนอกจากเพลง ABC
เออน้ำมีฟูด
เออ ร้องสิ
วัฒนแม่ลาน
แล้วถ้าแม่ลาแล้วอะไรอีก
พาพยา
พระพยาแล้วอะไรอีก
บานานา
บานานาแล้วอะไรอีก
เงาะ
โอ้ยเงาะภาษาอังกฤษอะไร
เงาะก็ไม่อยู่
เอาถามหน่อยสิไอเก่งไหมครับ
<laughs> เก่งครับ